สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ ไปส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะ ช่องส่องหวยนี่ก็จะมีข้อมูลที่หลากหลายสำหรับการคำนวณนะครับมีหลากหลายสูตรด้วยกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรปกติทั่วไปนะฮะแต่ว่าเป็นชุด3ตัวเลยนะครับ มี4หางด้วยกันนะฮะ ก็ ตัวเลขก็ดูดีนะฮะ หรือว่าใครจะ เห็นเป็นยังไงก็ลองไปติดตามดูกันนะครับว่า ไอ้ตัวเลขชุดนี้นี่ มีโอกาสได้ลุ้นแค่ไหน สำหรับตัวแอดเองนะคิดว่ามันก็มีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันฮะขอชนเลขดังๆเข้าไปหลายสำนักเหมือนกันฮะเดี๋ยวลองไปตามดูกันครับที่ห้องคำนวณนะฮะ มาตามดูการคำนวณกันนะครับสำหรับเลขชุด3ตัวนะฮะ3ตัวเป็น ชุดแรกของวิดีโอนี่นะฮะ3ตัวสูตรปกตินะฮะ สูตรปกติทั่วไปนะฮะสูตรงวดต่องวดนะฮะเป็น4หางด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลสูตรนะครับ ข้อมูลสูตรนี้ก็ ยกให้เป็นต้นฉบับอีกหนึ่งชุดนะฮะ พอเขียนออกมาก็นำเสนอที่นี่ ที่แรกแล้วก็ที่เดียวนี่นะเป็นข้อมูล หลักร้อย หลักร้อยนี่จะใช้เลข10บน บวกกับหน่วยบนนะฮะ10บนหน่วยบน แล้วก็ไปบวกกับหน่วย3ตัวหน้า ครั้งที่1แล้วก็บวกด้วยร้อย หน้า ครั้งที่2แล้วก็บวกด้วย10หน้า ข้อ2นะฮะ หลักร้อยมีข้อมูลอยู่เท่านี้นะฮะ มาต่อกันที่ ข้อมูลหลัก10ครับ ข้อมูลหลัก10เราจะใช้เลขหลักหมื่น บวกร้อยหน้า ครั้งที่1นะฮะบวกร้อยหน้าครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย10หน้า ครั้งที่1นะแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่นะฮะ บวกด้วยเลขคงที่2นะฮะ นี่คือข้อมูลหลัก10นะฮะ จะใช้ เลขต่าง เส้นต่างสีกันนะฮะ เพื่อให้ดู ชัดเจนในความแตกต่างนะฮะ แล้วก็ใช้เป็นหลักหน่วยนะครับ ข้อมูลหลักหน่วยนี้จะใช้สีแดงนะฮะ ก็จะเป็นหลัก10ล่าง10ล่างนะฮะบวกกับ หลักหน่วย10บวกหน่วยล่างนะฮะ10บวกหลักหน่วย ล่าง แล้วก็ไปบวกกับ3ตัวหน้า ไปบวกกับเลขหลัก หน่วย เลขหลักหน่วย ของ3ตัวหน้าครั้งที่2แล้วก็บวกด้วย เลขคงที่2ฮะ มันจะเป็นเท่ากับ4ชุดด้วยกันนี่นะฮะ เสร็จแล้วครับ ข้อมูลหลัก10หลักหน่วยต่อมาก็จะเป็น ข้อมูลที่จะต้องเอามาคำนวณกันนะครับก็คือเลขข้อมูลของการออกรางวัลนะครับจะเริ่มจากงวดประจำวันที่1เดือน10ครับ1เดือน10นะครับเลขที่ออกก็คือ8 7 6 9 7 8ครับ2ตัวท้ายอยู่ที่7 7นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 8 4แล้วก็3นะครั้งที่2ก็คือ5 3 2ครับ แต่มาต่อมาก็คืองวดประจำวันที่16เดือน10ครับ0 5 9 6 9 6ต่อมาก็2ตัวนะครับก็คือ6 1นะครับ3ตัวหน้า9 5 5ครั้งที่1นะครับครั้งที่2ก็5 3 1ฮะ งวดต่อไปก็เป็นงวดประจำวันที่1เดือน11นะฮะ งวดประจำวันที่1เดือน11นะ เลขที่ออก3 4 5 8 9 8 ครับ2ตัวอยู่ที่8 7นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 4 4 แล้วก็9นะครั้งที่2ก็คือ3 2 แล้วก็8นะฮะ งวดต่อไป16เดือน11ครับ16เดือน11นะฮะ เลขที่ออกก็คือ4 5 8 1 4 5 2ตัวอยู่ที่3 7นะฮะ3ตัวก็คือ6 0แล้วก็2นะฮะ แล้วก็2 4 2นะครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2ครบแล้วครับ งวดต่อมาก็คืองวดประจำวันที่1เดือน12ครับ ที่ต้องการหาเนี่ยนะ ได้ข้อมูลครบแล้วเดี๋ยวเรามา ดูวิธีการคำนวณกันเลยนะครับ เริ่มจากหลักร้อยนะฮะหลักร้อยนี่ก็ข้อมูลที่บอกว่า10บน บวกกับหน่วยบนนะฮะ10บนครับ บวกกับหน่วยบนนะฮะ แล้วก็บวกด้วยหลัก หน่วยหน้าครั้งที่1ใช่ไหมฮะแล้วก็บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่2แล้วก็10หน้าครั้งที่2ครับ ชุดนี้5หลักด้วยกันนะฮะ เราก็จะบวกกันเลยนะครับบวกกันแล้วก็วางที่หลักร้อยเลยนะฮะ ก็เป็น5บวก7บวกกับ8ได้15ครับ15บวกกับ3ได้18 18บวกกับ5ได้23 23บวกกับ3นะฮะ ได้26 26วางที่6เลยครับ ตัวเดียวฮะหลักร้อยนี่หาได้ตัวเดียวนะครับ ไปต่อกันงวดที่2เลยฮะงวดต่อไปเลยครับหาหลักร้อยก่อนนะฮะ งวดต่อไปก็คือใช้สูตรเดิมนี่แหละครับก็คือหลัก10บนหน่วยบน ร้อย หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 100 3ตัวหน้าครั้งที่2 10 3ตัวหน้าครั้งที่2ครับ ชุดนี้ คำนวณแล้วก็วางที่หลักร้อยเลยนะฮะ ก็จะเป็นฮะ9บวกกับ6ได้15ครับ15นะฮะบวกกับ5ได้20ฮะ20บวกกับ5ได้25 25บวกกับ3มันก็จะได้28นะฮะ28ก็วางที่8ไปเลยนะครับ ตัวเดียวนะฮะ เทียบดูงวดก่อนนู้นนะครับ6นี่ก็คือหลักร้อยนี่นะครับมาเทียบดูว่ามันจะเข้าที่หลักร้อยนี่ครับ งวดนี้นะครับ8ก็ลองไปเทียบดูนะครับมันก็จะเข้าที่8นี่หลักร้อยนะฮะ เราหาหลักร้อยกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูงวดต่อไปเลยครับ งวดต่อไปก็คือหลัก10หลัก หน่วยบนนะฮะแล้วก็หลัก หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 100 3ตัวหน้าครั้งที่2หน่วย10 3ตัวหน้าครั้งที่2ครับ ชุดนี้ บวกกันเสร็จแล้ววางที่หลักร้อยนะครับ9บวกกับ8ครับได้17ครับ17บวกกับ9ได้26 26บวกกับ3 29 29บวกกับ8ได้31ครับ31วางที่1ครับ1ตัวเดียวนะฮะ แล้วก็จะไปเทียบดูครับ1นี้นะครับก็คือตัวนี้ครับวันที่1เดือน16เดือน11เนี้ยหลักร้อยอยู่ที่1นะครับ หาหลักร้อยนะฮะ มาดูงวดประจำวันที่1เดือน12ครับเราหาจาก ข้อมูลของ16เดือน11นะฮะหลัก10หลักหน่วยล่างนะฮะแล้วก็หลัก หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 100 3ตัวหน้าครั้งที่2 10 3ตัวหน้าครั้งที่2ครับแล้วก็มาบวกกันครับ บวกกันเสร็จวางที่หลักร้อยเลยนะครับ มันก็จะได้4บวกกับ5ได้9ครับ4บวกกับ5ได้9แล้วก็บวกด้วย2นะครับเป็น11นะครับ11บวกกับ2เป็น13 13บวกกับ4เป็น17ครับหลักร้อยของงวดประจำวันที่1เดือน12คือ7ครับ ตามสูตรนี้นะครับนี่ครับเราหากันมา3-4งวดนี้มันก็ตรงกันทุกงวดนะฮะ ก็คือ2ของงวดนี้เดี๋ยวไปดูต่อครับ หลักร้อยเสร็จแล้วเราไปหาที่หลักสิบกันดูนะฮะ เราหาทีละหลักนะครับ หาทีละหลักทีละหลักเลยนะฮะ หลักสิบนะครับข้อมูลมันอยู่ที่ นี่เลยฮะ หลักหมื่นบนหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งฮะหลักหมื่นครับดูหลักหมื่นนะฮะหลักหมื่นครับ บวกร้อยหน้า ครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะฮะแล้วก็บวกด้วย10หน้าครั้งที่หนึ่งครับ มีเท่านี้ครับ แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ไปเลยนะฮะ ก็บวกได้3ชุดด้วยกันนี่นะฮะ แล้วก็บวกไปวางที่หลัก10เลยนะฮะชุดนี้นะครับ มันก็จะได้ตัวเลขอยู่ที่7บวกกับ8ได้15 15บวกกับ4ได้19ครับ19วางที่9ครับ แต่ว่าชุดนี้นะครับก็บอกว่าบวกที่คงที่ที่2นะฮะบวกต่ออีก2แต้มนะครับเป็น11นะครับ9กับ1เป็น11วางที่1ครับ จะได้9กับ1นะฮะชุดนี้นะครับเป็นหลัก10ไปเทียบดูครับ9กับ1ตัวนี้นะครับงวดต่อไปมันก็คือเลข9ครับที่เข้าอยู่นะฮะ เป็นหลัก10ครับ หลัก10แล้วเราก็จะหางวด ต่อไปเลยครับ เป็นหลักหมื่นนะฮะก็บวกได้หลัก ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1ครับ ชุดนี้เราจะหาที่หลัก10ครับวางที่หลัก10นะฮะ มันก็จะได้เลข5นะฮะ ไปบวกกับ9ได้14 14บวกกับ5ได้19วางที่9เลยครับ 9แล้วก็บวกต่ออีก2แต้มนะฮะ เลขคงที่ครับเป็น11นะฮะก็วางที่1เลยครับได้9กับ1อีกนะฮะลองไปเทียบดูครับนี่นะฮะมันก็จะได้งวดประจำวันที่1เดือน10เนี่ยหลัก10ก็คือ9นะฮะมันก็ได้9เลยนะครับ หางวดต่อไปเลยครับ หางวดประจำวันที่1เดือน10 16เดือน11นะฮะ หลัก หมื่นบวกหลักร้อยบวกหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะฮะ บวกเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปวางที่หลัก10นะฮะ ชุดนี้นะครับ4บวกกับ4ได้8ครับ8บวกกับ4ได้12นะครับ10ถูกไหมฮะ4บวก4ได้กับ8ก็ถูกแล้วนะฮะ4บวก4ได้8นะครับ8บวก4ได้12วางที่2ครับวางที่2แล้วก็บวกต่ออีก2แต้มนะฮะ ก็จะเป็น4นะครับ เป็น4ครับ ไปเทียบดู2ตัวนี้นะฮะ2กับ4มันอยู่ที่4ครับมันเข้าที่4นะฮะ งวดประจำวันที่16เดือน11เรามาหาต่องวดประจำวันที่1เดือน12งวดนี้เลยครับ จะมาตัวไหนครับหลัก10นะฮะ ตามสูตรนี้เลยครับเป็น หลักหมื่น หลักร้อยหลักสิบของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ ชุดนี้เราก็จะมาคำนวณกันเลยครับ คำนวณเสร็จวางที่หลัก10นะฮะ5บวกกับ6ได้11ครับ11บวกกับ0ได้11ได้1นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็น1ต่อไปอีก2แต้มครับ เลขคงที่นะครับเป็น3นะได้1กับ3ครับ ได้ครบแล้วครับ หลัก10ของงวดประจำวันที่1เดือน12ในสูตรนี้คือ1กับ3นะ ได้ครบแล้ว1กับ3เป็นหลัก10นะครับไปหาต่อหลักหน่วยครับ หาต่อหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าหลักหน่วย ข้อมูลเรามีอะไรบ้างนะฮะ นี่นะครับหลักหน่วยข้อมูลก็คือ10ล่างบวกกับหน่วยล่างนะฮะ10ล่างครับ ใช้สีแดงนะครับให้เห็นตามสีแดงนี่เลยนะฮะ10นะ หลัก10กับหลักหน่วยนะฮะ ล่างนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่2ครับนะฮะหลักร้อยก็จะมีเท่านี้ครับแล้วเราก็วางไปเลยนะครับที่หลักหน่วยนะครับ7บวก7ได้14ครับ14บวก2ได้16วางที่6เลยครับแล้วก็ต่อไปอีก2แต้มนะฮะเลขคงที่นะครับเป็น2นะฮะเป็น8ครับ มันจะได้6กับ8นะครับหลักหน่วยครับครบแล้วครับครบแล้วเราก็จับคู่ดูเลยครับ ที่เราหาได้4หางด้วยกันนะครับ มันจะได้ตัวไหนบ้างมาดูกันครับ ชุดนี้นะครับเป็น6 9 6ครับ6 9แล้วก็6นะครับแล้วก็6 1 6ครับ6 1แล้วก็6นะ แล้วก็เป็น 698ครับ698นะฮะแล้วก็เป็น618ครับ ไปตรวจสอบข้อมูลดูครับว่าไอ้ที่เราทำไว้นี้ ตัวไหนมันเข้าบ้างครับ เนี่ยงวดประจำวันที่16เดือน10ครับเลขที่ออก059696แต่2ตัวอยู่ที่61มันอยู่ที่696ครับ3ตัวนะฮะชุดแรกเข้าไปแล้วครับงวดที่1นะฮะ มาต่อกันงวดที่2เลยครับงวดประจำวันที่1เดือน11จะมาตัวไหนก็ตามสูตรนี้ไปเลยวันที่ตามสูตรนี้ก็คือหลัก10บวกกับหลักหน่วยนะครับแล้วก็บวกด้วย3ตัวหน้าครั้งที่2ในหลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะไปวางที่หลักหน่วยเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็น6บวกกับ1ได้7ครับ7บวกกับ1ได้8ครับ วางที่8เลยครับถ้าต่อไปอีก2แต้มนะครับตามสูตร คงที่นะฮะที่2นะฮะมันก็จะเป็น8กับ9ครับชุดนี้ครับ แล้วเราก็จะมาจับคู่ครับเมื่อหาเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ คำนวณเสร็จแล้วจับคู่ชุดนี้เลยครับ มันก็จะได้8 9 8ครับชุดที่1นะครับชุดที่2 8 9 9ครับ8 9 9นะฮะชุดที่3ครับ8 1 8ครับ8 1 8นะฮะชุดที่4 8 1 9ครับ8 1 9นะฮะ ครบแล้วครับ ลองไปเทียบดูลองไปตรวจสอบดูครับ งวดประจำวันที่1เดือน11นะครับเลขที่ออก3 4 5 8 9 8 2ตัวอยู่ที่87นะครับนี่รางวัลที่1 8 9 8ครับชุดนี้ครับชุดแรกเลยนะฮะ8 9 8ครับชุด2งวดติดแล้วนะครับตรงๆเลยนะฮะไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะฮะ ไม่มีโต๊ดเลยนะฮะตรงอย่างเดียวเลยครับ มาดูต่อครับงวดที่3ของสูตรนี้นะครับ ใช้เลขหลัก10ล่างหน่วยล่างแล้วก็หน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่2ครับ ชุดนี้บวกกันแล้วก็วางที่หลักหน่วยเลยนะครับ8บวกกับ7ได้15ครับ15บวกกับ8ได้23ครับวางที่3นะครับ ต่ออีก2แต้มนะฮะ ตามสูตรครับมันก็จะได้5ครับ นี่นะฮะ3บวกกับ2ได้5ครบแล้วครับ ก็เราจับคู่ครับชุดนี้ครับของงวดที่ผ่านมาเนี่ยให้งวดที่แล้วนี่ฮะ เข้าตัวไหนครับ มันจะเข้าชุดไหนลองมาดูกันนะครับนี่ฮะ1 2 3ครับ1 2 3มาชุดแรกนะครับชุดที่2 1 2 5ครับ 1 2แล้วก็5นะฮะ ชุดที่3นะครับ1 4 3ครับ1 4แล้วก็3ครับชุดที่4ครับ1 4 5ครับ1 4แล้วก็5ครับ ไปตรวจสอบข้อมูลกันดูนะครับว่างวดที่ผ่านมา เลขที่ออกงวดประจำวันที่16เดือน11นะครับเลขที่ออกก็คือ458ครับ145ฮะรางวัลที่1นะครับ145นะฮะ3ตัวท้ายแล้วก็37ครับ2ตัวท้าย145ชุดนี้ครับมันก็เข้าตรงๆนี่นะฮะตามสูตรนี้นะครับ3งวดติดแล้วครับเข้าตรงๆทุกงวดนะครับมาดูงวดนี้นะฮะงวดประจำวันที่1เดือน12ครับ ตามสูตรนี้ไปเลยนะฮะตามสูตรนี้ครับ อยู่ที่ หลัก10หลักหน่วย ล่างนะครับแล้วก็เป็นหน่วยของสัปดาห์ครั้งที่2ครับ ลองทำกันดูนะฮะ แล้วก็วางที่หลัก หน่วยครับ3บวก7ได้10ครับ10บวกกับ2ได้12ครับวางที่2เลยครับ ต่ออีก1แต้มนะฮะ ก็จะเป็น4ครับไปต่ออีก2แต้มนะเลขคงที่นะครับ คงที่ก็จะบวกด้วย2นะครับ ครบแล้วครับ ครบแล้วจับคู่เลยครับ คู่ชุดนี้มันก็จะได้7 1 2ครับชุดที่1นะฮะ7 1 2ครับ ชุดที่2นะครับ7 3 2ครับ7 3แล้วก็2นะฮะ ชุดที่3ครับ7 1 4ครับ7 1 4ฮะ ชุดที่4 7 3 4ครับ นี่แหละครับหน้าตาของ ว่าที่เลขท้าย3ตัว รางวัลที่1ของงวดประจำวันที่ อันนี้7ถูกต้องไหมฮะเดี๋ยวขอตรวจสอบกันนะฮะ7 1 2 7 3 2 7 1 4 7 3 4ก็สลับกันนิดนึงนะมันจริงๆน่าจะเป็น7 1 2 7 1 4นะฮะ มีครบไหมฮะมันก็ครบนะไม่สลับกันนะฮะ7 3 2ได้ครบนะฮะ สำหรับงวดนี้นี่เลขที่คำนวณได้นะครับก็คือนะ7 1 2ใช่ไหมฮะ7 1 2แล้วก็7 1 4นะฮะแล้วก็7 3 2 7 3 4ครับ งวดประจำวันที่1เดือน12นะฮะ1 ธันวาครับ1 ธันวาคม68นะฮะ จากช่องส่องหวยจัดให้ครับ 3ตัวครับ4หางครับ ลองดูนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะฮะ ลองเอาไปพิจารณากันดูครับสำหรับสูตรนี้ก็ พยายามที่จะ จัดหามาให้มัน ตรงที่สุดนั่นแหละครับแต่ขอให้มานะฮะ ดูแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่าล่ะครับถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะฮะดูดีๆนะฮะ ตัวเลขก็ ดูสวยดีอยู่นะฮะ มาหรือไม่มาก็ต้องเสี่ยงดวงกันดูแล้วครับชอบไหมนะฮะ ชอบจัดเลยครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ดูไว้พิจารณาเอาไปเทียบกับข้อมูลอื่นดูก็ได้นะครับ นี่นะครับชุด3ตัวชุดแรกที่เอามาให้ดูนะแต่ก็ยังจะมีเหลืออยู่นะฮะสำหรับสูตรเลข3ตัวที่จะเอามาให้ดูนะฮะ สูตรนี้เป็นสูตรปกตินะฮะสูตรต่อไปก็น่าจะเป็นสูตรผสมกันนะฮะ หลากหลายสูตรนะครับสำหรับการคำนวณของช่องส่องหวยนี่นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็คงจะมีอยู่เท่านี้นะครับ พิจารณาให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับ แล้วก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะกดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ ตามดูกันครับวันต่อไป ก็ จะมีชุด2ตัว3ตัวมาให้ดูอยู่แล้วนะฮะเด็ดๆทั้งนั้นแหละครับ ตามติดกันครับสวัสดีครับ